สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์ปาอีกเช่นเคยนะคะ เซลล์ปานะคะอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะ มาชมรถรุ่น อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะคะ Active ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกัน 2 สีค่ะ คันข้างหน้าของปานะคะ ก็จะเป็นสีขาวมุกนะคะ และก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ อันนี้นะคะปลาจัดโปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 69,900 บาทเท่านั้นค่ะ แต่งเต็มขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูสเต็ปการแต่งของลูกค้าเคสนี้กันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรไปบ้างค่ะ สำหรับรถ Mu-X รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถ รุ่นเริ่มต้นนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ มีสเต็ปนะคะ การแต่งนะคะ ฝากระโปรงคาร์บอนค่ะ เป็นงานกระโปรงงานฝากระโปรงนะคะ คาร์บอนนะคะ จะเป็นงานยีนค่ะ นี่เลยหล่อมากเลยค่ะ ดูลายใกล้ๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ สำหรับ Mu-X รุ่นนี้นะคะ ก็จะได้กระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำค่ะ โลโก้อีซูซุค่ะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะ จะเป็นไฟหน้า LED ค่ะ เป็น Daylight นะคะ LED ค่ะ ตัวนี้นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ Active รุ่นนี้นะคะ สามารถติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการแต่งนะคะ งานแว็บหลังคาดำค่ะ จะเป็นแว็บหลังคาดำเงานะคะ รอบคันเลยค่ะ มาดูด้านท้ายด้วย มาดูเคสนี้นะคะ มีการติดตั้งนะคะ งานล้อแม็กค่ะ จะเป็นงานล้อแม็กนะคะ TE ก้านยกนะคะ สีเทากันค่ะ สเต็ปแม็กนะ สเต็ปยางนะคะ จะเป็นขนาดยางค่ะ 265 นะคะ ทับ 60 ค่ะ R18 ค่ะ เป็นงานยางของงานดีสโตนนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ นี่เลย พอใส่แบบว่าฝากระโปรงดำนะคะ แล้วก็แรปหลังคาดำนะคะ ก็จะดูเท่มากๆค่ะ สำหรับนะคะลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถติดต่อกันมาได้เลยนะคะปาก็ฝาก 3 ช่องทางอีกเช่นเคยนะคะ จะมีทาง YouTube นะคะ แล้วก็จะมีช่องทางเพจค่ะ และก็ช่องทาง TikTok นะคะ อย่าลืมเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูเข้าไปกดไลค์ให้ด้วยนะคะ มาดูภายในนะคะคันนี้ค่ะ ภายในก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้เช้าค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เราจะมีการทำความสะอาดให้ลูกค้านะคะ ก็มาฝากถ่ายฝากคลิปให้ลูกค้าก่อนนะคะสำหรับหน้าจอนะคะ ก็มาพร้อมหน้าจอ 7 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่นะคะ สามารถแต่งเพิ่มเติมค่ะ เป็นเบาะหนังรอบคันได้เลยนะคะ นี่เลยเบาะผ้านะคะ ส่วนด้านนั่งด้านหลังนะคะ สามารถปูเรียบอย่างนี้ได้เลยนะคะ กว้างมากๆค่ะ เดี๋ยวป้าเปิดฝาท้ายให้ดูก่อนนะคะ นี่ใช้มือเดียวเปิดง่ายมากๆค่ะ เก็บของได้เยอะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทนะคะ ก็สามารถใช้เป็นได้รถเป็น 7 ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวขนาดใหญ่ได้แล้วนะคะ สำหรับเบาะนั่งแถว 3 นะคะ ก็กว้างขวางค่ะ มีการปรับระดับเอนนอนได้เลยนะคะ ผู้ใหญ่นั่งได้ค่ะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันอีกรอบนะคะ ก็ปาขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,900 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถนะคะเซ็นเอกสารค่ะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ค่ะเซ็นเอกสารถึงที่นะคะ ส่งมอบรถถึงที่นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาเคสรายละเอียดการออกรถได้ค่ะ ติดแบ็คลิสต์ล่าช้านะคะ โทรเข้ามา ปรึกษารายละเอียดการออกรถได้เลยนะคะ รถเรามีพร้อมส่งมอบนะคะ ไม่รอนานค่ะ โอเคค่ะ ปาฝากอีกช่องทางหนึ่งไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า